ทรัพย์นาคีของดีต้องบอกต่อค่ะ วันนี้เราพากันมาสวนของพ่อต้นนะคะ บ้านสันตินิมิตรจังหวัดชุมพรนะคะ
หมู่สิบ
อยากให้พ่อแนะนำตัวนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าสวนทุเรียนของพ่อต้นเนี่ย แตกต่างจากคนอื่นยังไง สวัสดีค่ะพ่อค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
ชื่ออะไรคะแนะนำตัวนิดนึง
ชื่อวินิตปลังกระโทกหรือพ่อต้น
ค่ะตรงนี้หมู่บ้านอะไรคะพ่อ
อืม หมู่บ้านสันติหมู่สิบตำบลลับล่อ
หมู่สิบ ซับรับล่อนะจังหวัดชุมพรค่ะ
ครับ ครับ
ทุเรียนพ่ออายุกี่ปี เล่าเท้าความนิดนึง
โอ้อายุ
ยี่สิบได้ไหม
ยี่สิบครับ
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าใช่ค่ะ
เออ
ค่ะ ทุเรียนค่อนข้างมีอายุต้นใหญ่มาก สิ่งที่หนูเห็นนะ เดินขึ้นมาปุ๊บ เหนื่อยมาก เพราะว่าอยู่บนเขา
เหนื่อยมาก
อยู่บนเขา
เหนื่อยมากเพราะอยู่บนเขา แต่ว่าสิ่งที่มองมาปุ๊บเลย
ครับ
เชือกแดงทั้งต้น นั่นมงบอกให้เห็นว่าทุเรียนพ่อติดค่อนข้างจะดกมาก ได้โยงแล้วโยงลูกโยงกิ่งเรียบร้อยแล้ว
อืม
ทีนี้สอบถามพ่อนิดนึงผลิตภัณฑ์ที่พ่อใช้มีตัวไหนบ้าง
ก็ยาอะไรที่ซับซับ
ซับนาคา
ซับนาคาหนึ่ง
นาคา
ซับ
ตัว
เออ
นาคี
ซับนาคีปุ๋ยเขียว
นาคี
ปุ๋ยเขียว
ปุ๋ยเขียว
แล้วก็
ค่ะ ซับมณีแดง
ซับมณีแดง
เออมณีแดง
บำรุงลูก
ใช่ค่ะ
อ่า
จ้า
ซับมณีดำ
ซับมณีดำ
กำจัดเชื้อรา
กำจัดเชื้อรา
จ้า
ก็คือทุกตัวแล้วก็ซับซอยนั่นพ่อใช้ผลิตภัณฑ์ของซับนาคีครบทุกตัวนะคะ
ครบทุกตัว
ใช้ตั้งแต่เริ่มในการปรับปรุงดิน
กันยา
ปรับปรุงดิน
อ่า ปรับปรุงดินมาบำรุงต้นสะสมอาหารจนทีตอนเนี้ยถึงลูกละ
บำบำรุงต้นสะสมอาหารเป็นดอกเป็นลูกนี่แหละ
อืม
อืม
เห็นความแตกต่างอะไรบ้างพ่อ
ความแตกต่างต่างต่างจากปีที่แล้วเลย
ใบสวยขึ้น
ใบสวยแล้วก็ลูกสวยหนามสวย
น้ำ
ลูกสวยหนาม
เออ
สวย
สวยนะคะอยากให้เห็นนะ
เออ
ซูมใกล้ๆนิดนึงนะ ลูก อันเนี้ยเราถ่ายลูกเตี้ยให้ดู
ลูกข้างบนมันมอง
ส่วนลูกบนนะ มันเยอะ
มันต้น มันสูง
อ่ามันสูง อยากให้เห็นนะพ่ออธิบายนิดนึงคำว่าลูกสวยหนามสวยของพ่อเป็นยังไง
น้ำเขียว
เอ่อมองดูลักษณะนี้ไม่ไม่มีหนามจีบนะ
อ่า ไม่มีหนามจีบ
เออ
นี่นะ
ปี
หัวไม่
ไม่มีหนาม
ที่แล้วนี่มีหนาม
ติดหัว
จีบ
จีบหัวติดเขาเรียก
ไม่ติด
อ่านี่นะ
หัวติด หัวแตกอืม
แล้วก็หนามสี
อันนี้
สีเขียว
สีเขียว
สวย
สวย
โดยที่ไม่ต้องฉีดปุ๋ยเกต
ใช่ปุ๋ยเกล็ดไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ได้ใส่เลย
บำ
ซื้อไม่ได้ใส่เลย
ผู้เกตไม่ได้มาใส่เลย
ใช้
ใช้แค่ซับมณีแดง
ใช้ของ
ครับ
ของซับนาคาซับมณี
ซับนาคี
ซับนากี
ใช่ค่ะใช้นี่อย่างเดียวเลย
ทุกตัว แหมมันน่าปลื้มปริ่มเหลือเกินสุดยอดมากพ่อ สิ่งทีเนี้ย เราจะมองมวลรวมนะพ่อนะเพราะสิ่งที่พ่อเห็นแล้วความเปลี่ยนแปลงชัดๆเลยคือ ลูกดีขึ้น
ครับ
หนามดีขึ้น
ครับ
ไม่ค่อยมีหนามจีบหนามติด
ไม่ค่อยมีหนามจีบหนามติด
ต้น ต้นเพราะว่า
ต้นต้น
ต้นสมบูรณ์
สภาพต้นดีไหม
ต้นก็สมบูรณ์ด้วยอืมใบ
ใบก็สวย
น่ะ
ก็มันก็เป็นใบก็
มองไปข้างหลังนะคะทุกคนมองไปข้างหลังจะเห็นเลยว่าพื้นที่เนี่ยของพ่อใบแน่นและใบเขียวมาก
อืม
แล้วทุเรียนต้นใหญ่ ต้นดี
ครับ
ใบดีลูกก็ดี ทีนี้ถามพ่ออีกนิดนึง ฉีดยาเคมีเยอะไหม
ไม่
ไม่ฉีด
สามสองสามรอบค่อยใส่
เอ่อ สามรอบ ฉีดหนึ่งรอบ
แมลงหนึ่งรอบ
อ๋ อบบำรุงด้วยปุ๋ยของเราสามรอบ
เอายา นะ
ค่อยฉีดยาฆ่าแมลงหนึ่ง
ใช
เออหนึ่ง
รอบเพราะฉะ
่
รอบ
นั้นน่ะ เราจะลดปริมาณการใช้เคมีลงนะคะแล้วก็ช่วยกันลดต้นทุนในการทำ
ครับ
ใช่ค่ะ
ทุเรียนทำทุเรียนเอาเงินนะคะทำทุเรียนเอาเงิน อย่าเอาเงินทำทุเรียน
ปุ๋ย
อย่าเอาเงินทำทุเรียน
ปุ๋ยก็ใส่น้อยด้วย
ปุ๋ยใส่น้อยด้วย
ปกติรอบหนึ่งอ่ะห้ากระสอบ
ค่ะ
ห้าสิบกิโล
อ่า
มารอบเดี๋ยวเนี้ย กระสอบเดียวทั้งทั้งแปลง
ทั้งแปลงมีทุเรียนกี่ต้นพ่อ
ใช่ สองร้อยกว่า
สองร้อยกว่าสองร้อยแปดสิบ
สองร้อยกว่าต้น
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยกว่า
ใส่ปุ๋ยหนึ่งกระสอบ แต่ใช้ผลิตภัณฑ์ของซับนาคีเป็นหลักนะ ในการทำสวน เพราะฉะนั้นด้วยความที่ผลิตภัณฑ์ของซับนาคีของเราคือปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ที่มีธาตุอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมนะ พร้อมทั้งธาตุอาหารที่พืชต้องการครบจบอยู่ในขวดแล้วทุกทุกอย่างคือบำรุงอยู่ในนั้น มันจะช่วยในการลดต้นทุนในการทำเกษตรนะคะ ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยเคมี ลดปริมาณการฉีดยาฆ่าแมลง และดีดีต่อสุขภาพดีไหมพ่อ
ครับครับ ไม่ต้องปิดปากปิดจมูกเลยฉีด
ไม่ต้องปิดปากปิดจมูก
ฉีดแบบไม่ต้อง
ไม่เหม็น
เออ ไม่เหม็น
เดี๋ยวจะพาแกไปตรวจ
ไม่มีกลิ่น
เดี๋ยวจะพาแกไปตรวจสารใช่ค่ะ
ตัวสาร อ่าครบ
เออ
ปกติ
ปีนะ
ใช่ปกติจะมีสาร
แต่แต่ว่าเราก็อย่าประประมาทอย่างว่าแล้ว
อย่าประมาท
อืมใช่
เราก็ปิดบ้าง
ปิดบ้าง
แล้วปิด
ปิด
ปิดบ้างนะเรา
บ้าง
บ้าง
อย่าประมาทเพราะฉะนั้น
อืม
สาร
ให้พ่อฝากเกษตรกรรุ่นใหม่นิดนึง ใช้อินทรีย์แล้วเห็นผลไวไหม
เออ เห็นผล
เห็นผลไว
ไว
ค่ะ
เออ
เห็นผลไว
แนะนำให้เกษตรกร
เห็นทันตาเลย
ใช้ปุ๋ยตัวนี้เถอะ มันประหยัด
จ้า ประหยัด
ประหยัดทั้ง
ประหยัด
เงินเรา
นะพ่อรู้สึกว่ามันแพงไหมเพราะเขาปุ๋ยหนูอะขวดละพันเจ็ดพันเก้านะ
ไม่ไม่แพง เออไม่แพงอืม
ไม่แพงเพราะอะไรเพราะผลผลิตที่เราได้อะ
ตัวนี้ไม่แพง อืม มันคุ้มค่า
ค่ะ
อืม
ยาทุกวันนี้มัน
ขอบพระคุณมาก